ท่านบอกว่าเราได้ถวายฉัตรหรือร่มในพระสุคตเจ้าและคณะสงฆ์ผู้ประเสริฐแล้วย่อมได้เสวยอานิสงส์8ประการอันสมควรแก่กรรมของเราคือเราไม่รู้สึกหนาว ไม่รู้สึกร้อนละอองและธุลีไม่แปดเปื้อนเราเป็นผู้ไม่มีอันตรายไม่มีจันไร ไอ้คำว่าจันไรหรือเสนียดจันไรนี่มันก็แปลความยากเหมือนกันนะ อะไรคือจันไร <laughs> มันเหมือนเข้าใจว่าไอ้สิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายเนี่ย คนภาษาไทยเราเรียกรวมๆว่าจันไร อันมหาชนยำเกรงทุกเมื่อเป็นผู้มีผิวพรรณละเอียดเป็นผู้มีใจกว้างขวาง อันนี้ก็จะพูด ด้วยความที่ท่านได้ ให้ร่มเงาแล้วก็ กันแดดกันฝนก็จะทำให้อานิสงส์แห่งบุญเนี้ยทำให้ไม่รู้สึกร้อนไม่รู้สึกร้อนสุขหนาว บางคนเขาหนาวจะเป็นจะตายแล้วก็เฉย ไม่ถึงขนาดด้านนะแต่ว่ามัน บุญมันส่งผลทำให้สภาพสังขารร่างกายเราทนไหว ก็ถือว่าเป็นกรณีพิเศษไปสำหรับผู้มีบุญ เมื่อเราท่องเที่ยวอยู่ในภพฉัตร100,000 ขันอันประกอบด้วยเครื่องประดับทุกอย่างเว้นชาตินี้แล้วทรงไว้เหนือศีรษะของเราเพราะผลแห่งกรรมนั้น บอกไปในภพไหนภพไหนก็จะมีฉัตรหรือมี ร่มพิเศษเนี่ยเป็นเหมือนฉัตรแก้ว ปรากฏนะปรากฏ ก็คงจะเป็นภาพที่คนมองเห็น เข้าใจว่าอย่างนั้นนะคงเป็นภาพที่คนมองเห็นแต่คงไม่ได้เป็นฉัตรลอยเหมือนโอ้เดินไปไหนมันคงลอยตามไปมันก็ติดประตูหน้าต่างหมดนะ มันน่าจะเป็นภาพที่เห็นเป็นเอกลักษณ์เหมือนบางคน เหมือนพระอรหันต์บางองค์ที่ท่านเคยไปล้อเลียน ไปใส่ร้ายพระเพื่อนว่า มันเทวดาไปแกล้งพระ พระสององค์ท่านเป็นพระเป็นเพื่อนสนิทกันองค์หนึ่งเข้าไป ถ่ายอุจจาระตัวอื่นก็นั่งรออยู่หลังคนหนึ่งก็ไปถ่ายอุจจาระหลังพุ่มไม้ประมาณนั้น คราวนี้เทวดาก็ คิดตลกอยากจะแกล้งพระสองรูปเนี่ยแปลงตัวเป็นผู้หญิงเดินตามพระองค์หนึ่งมา พระองค์นี้ก็รู้สึกรังเกียจเอ้าท่าน ไปอยู่กับสีกามานี่ก็เกิดความรังเกียจ ผลปรากฏว่าเทวดานั้นสุดท้ายตายไป หลุดจากเทวดาก็ลงนรกนะตกนรกหลายชาติแล้วมาในชาติปัจจุบันท่านมาเกิดมาเป็นผู้ชาย แม้มาบวชเป็นพระแล้วก็จะมีรูปผู้หญิงตามอย่างนั้นนะ เพราะไปล้อเลียนหรือว่าไปแกล้งเขาไว้อย่างนั้น คือจะมีคนอื่นเห็นเป็นภาพแต่ท่านไม่เห็นนะท่านมองไปเอ๊ะ บางคนก็จะมองว่าเอ้ามีคนตามมา ถ้ามองเหมือนคนปัจจุบันก็เหมือนวิญญาณนั่นแหละ วิญญาณตามแต่คนอื่นมองเห็นเป็นผู้หญิงจริงๆตามท่านมาอะไรอย่างเงี้ย ก็คล้ายๆเขาจะคล้ายๆอย่างนั้นว่าคนจะมองเห็นเป็นฉัตรแก้ว ลอยตามท่านเป็นเอกลักษณ์เป็นสัญลักษณ์ ท่านก็เลยบางคนสงสัยเพราะเหตุอะไรในชาตินี้การ ฉัตรจึงไม่มีแก่เรากรรมทั้งปวงที่เราทำแล้วเพราะบุญแห่งฉัตรหลุดพ้นไปแล้วคือ บุญส่งผลหมดไปแล้ว ในชาติปัจจุบันจึงไม่เห็น ท่านบอกชาติปัจจุบันเกิดมาฉัตรมันไม่ ได้ปรากฏให้เห็น